โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man ใน Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย หกหนึ่งเก้า และเซิร์ฟเวอร์จีน เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมนะเราจะอัปเดตแบบนี้ทุกๆสองวันนะครับผมนะต่อหนึ่งคลิปนะครับอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของโกเคสึได้เข้ามาแล้วในเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็ <coughs> ถามว่าผมจะสุ่มไหม คือตั๋วดำผมอะพอแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า นี่ครับผมนี่นี่ผมยังซื้อตัวดำไม่หมดนะทุกคนนะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันแป๊บนึง กะเอาจะซื้อตัวดำอยู่พอดีเลย ซื้ออีกใบหนึ่งนี่ครับผมยังเหลืออีกสิบเก้าใบนะครับก็ถามว่าทันไหมทันนะผมทันนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูโฆษณาโฆษณาทำ quest ต่างๆแล้วก็เก็บเพชรนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้ออะไรที่มันสิ้นเปลืองเนาะเราก็จะได้เป็น โกเคสึนะผมนะซึ่งถามว่าผมสุ่มไหมอย่างที่ผมบอกทุกคนครับว่าผมไม่สุ่มนะครับผมจะไปเอาเด็กจักรพรรดิเลยนะผมนะและจากนั้นก็ ตัวต่อไปก็จะเป็นราชาเทเลลิกนะครับผมนะอะไรวะ ช่วงกิจกรรมช่วยทำให้ได้รับ ฟรีจริงหรอ จริงวะเนี่ยอืมพิเศษเหรอไหนดูซิ ก็ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยก็มีแค่นี้ไม่ใช่เหรออ่ะส่งมาให้หมด เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปทำ quest นอกรอบครับผม ได้ให้หมดเลย อ่า ใครที่จะสุ่มโกนะครับคิดดีๆนะครับเว้นแต่ว่ามันจะเป็นตัวลูกรักของคุณเพราะฉะนั้นคิดดีๆโอ้ยเรา เราได้แผ่นนี้มาทุกคน เฮียดงนี้จังวะไอ้แบบนี้อัพพลังอ๋อใช่ผมลืมบอกทุกคนครับตอนนี้ผมได้รูนแล้วนะผมนะเป็นรูนดาบนะครับเดี๋ยวนึงขออันนี้ก่อน สักครู่นะครับสักครู่สักครู่ ผมได้เป็นอะไร หนึ่งขีดเหรอหนึ่งขีดต้องเต็มแล้วอ่ะงั้นใส่ให้เป็นพวกแบบ อ่าเทคนิคแล้วกัน อ่ะเทคนิคหรืออาวุธวะอาวุธดิใช่ปะผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อ่ะโกคิสึนะผมได้เข้าสู่ตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะนี่ครับผมใครที่อยากได้โกคิสึก็สามารถส่งตรงนี้หรือถ้าใครแบบพี่ผมมีหิน เอส อาร์ พี่ เอส อาร์ บวกผมอยากได้ตัวมันก็สุ่มห้าสิบใบน้องห้าสิบใบก็ได้แล้วเนี่ยทางด้านของตัวของโกเคสึ นะครับผม <coughs> โอ้ยสำลักเลยกู แล้วก็อย่าลืมมาเล่น quest ตรงนี้ด้วยนะครับเอาเพชรนี้หน่อยนะ กิจกรรมคูณสอง แล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ย rate rate up ยู พี นะครับเออใครจะสุ่มก็สุ่มนะแต่ผมขอไม่สุ่มแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะมี rate up ของไอเด็ก ยู อาร์ มานะเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่เปิดนะผมจะเก็บเอาไว้นะใครที่จะเปิดก็เปิดได้ครับถ้าคนมีตัวพวกนั้นนะนะ ตอนแน่นอนว่าเรากำลัง เก็บทางด้านของตัวแดงครับตอนนี้ได้มาสามสิบห้าใบแล้วเป้าหมายของเราคือสองร้อยยี่สิบใบแล้วทุกคน เพื่อต้องการหินนะผมเว้นแต่ว่ามันจะมีกิจกรรมมาแล้วถ้ามีกิจกรรมมาผมก็เปิดเลยนะผมนะเปิดตรงนั้นเลยนะก็หวังว่ากิจกรรมจะเข้ามานะครับ เคลียร์รับ quest ต่างๆก่อนเนาะ quest ผมเยอะมากอ่าได้ตัวดำอีกแล้วโอ้ยดีจริงๆตัวดำนะขั้นต่ำนะประมาณ ไม่สองก็สามใบต่อวันนะ มันแล้วแต่บางวันทุกคนว่าเราดวงดีหรือเปล่าส่วนตัวดำเนี่ยได้มาจากไหนบ้างตัวดำตัวไม่ใช่ตัวดำพูดผิดตัวแดงเนี่ย ได้มาจากไหนบ้างตัวแดงก็เอามาจากพวกแบบอีเวนต์ของของต่างๆครับผมแล้วก็เคลียร์ พวกแบบไอ้นี่นะผมนะเขาเรียกว่าอะไรนะเคลียร์เอ่อ quest ต่างๆอย่างเช่น อ่า quest ตรงนี้ครับผมนี่ quest ตรงนี้ก็ได้อีกใบหนึ่ง แล้วกิจกรรมปิงปองปิงปองอยู่ไหนอ่านี่ปิงปองนี่ได้อีกใบหนึ่งตรงนี้แต่ได้แค่ใบเดียวนะตรงกิจกรรมปิงปองแต่กิจกรรมอันเมื่อกี้คือได้ตลอดนะผมหนึ่งวันได้หนึ่ง seed ก็สมมติว่าถ้าเราสะสมประมาณสามสิบวันก็ได้มาสามสิบใบนะผมนะ แล้วก็ทางด้านของตรงนี้ก็มีอีกนะครับนี่ตรงนี้นะมันก็จะมีอีกนะครับผมนะเป็นตัวดำเหมือนกันในนี้นะในนี้ในนี้อ่ามันก็จะมีตัวดำเหมือนกันแต่ต้องสุ่มนะครับ อ๋อใช่แล้วก็ผมได้เป็นหัวหน้า clan เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากเข้า clan ก็บอกผมได้นะครับตอนนี้ผมได้เป็นหัวหน้า clan เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ <coughs> อ่าผมได้ทางการยึดนะผมใช้คำนี้แล้วกันผมยึด clan นี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าผมจะสานต่อต่อจากเขานะครับผมก็ยังเก็บเขาอยู่ใน clan ของเขานะครับซึ่งเป็นของผมไปแล้ว หรือก็คือ clan ผมนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อนะผมตอนนี้เปลี่ยนรูป clan ไปที่เรียบร้อยแล้วนะแต่เหลือแค่เปลี่ยนชื่อนะทุกคน เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อเป็น อ่าเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวที่รู้เปลี่ยนชื่อแน่นอนครับ <coughs> อาจจะเป็นชาโดมั้ง ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องดูก่อนผมก็ไม่รู้จะเอาชื่ออะไรทุกคน ผมก็มีชื่อไม่ค่อยเยอะใครที่อยากให้ผมตั้งชื่ออะไรก็คอมเมนต์มาครับผมอยากรู้ทุกคนอยากให้ผมตั้งชื่อแคนว่าอะไรนะครับ เอาเอาดีๆนะอย่าเอากวนตีนนะ <laughs> อยากได้เท่ๆบ้าง <laughs> เดี๋ยวผมขอเคลียร์ quest ก่อนแล้วกันแล้วก็คุยกับคนดูนะครับ อ่าแล้วคลิปใหม่ของผมเป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าจะมีคนดูไม่ค่อยเยอะเลยนะครับคลิปใหม่ของผมอาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อคลิปมันเพิ่งแบบยังไงอะ คลิปมันอาจจะไม่ไม่มีแรงดึงดูดนะครับเพราะว่าเป็นเกมเก่าเนาะซึ่งถามว่าผมจะทำไหมทำแบบเรื่อยๆไหมอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงเดี๋ยวดูอีกทีนึงมันก็เหมือนกับไมค์ครับตอนแรกๆกับทุกคนว่าแบบตอนแรกก็ไม่มีใครดูหรอกจนผมทำบ่อยๆถึงเริ่มมีคนดูตอน อี พี หนึ่งเนาะก็เข้าใจครับเพราะอัลกอริทึมหรือ อะไรก็ตามเนี่ยมันเข้าถึงคนดูยากทุกคนมันเข้าเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นผมเข้าใจครับก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกม ทางด้านของแบบแนวต่อสู้อะไรประมาณนี้ก็แนะนำได้ครับเกมอะไรก็ได้ครับหรือจะให้ผมเล่นเกมนั้นต่อก็ได้เพราะเกมนั้นแม่งสนุกจริงทุกคนมีของแจกเยอะแยะเลยนะผมนะ ใครที่ชอบเกมอะไรแนวนั้นนะแล้วก็ถ้าที่ผมดูเนี่ยคลิปแม่งเสียงดังที่หายเพลงนะครับเดี๋ยวน่าจะต้องปิดเพลงนะครับ นะ เดี๋ยวผมต้องลองปิดเพลงดูนะผมเคยปิดเพลงตัวเกมไปแล้วแต่มันมันก็ยังได้ยินเสียงนะครับหมายถึงว่าปิดแบบปิดแบบไมค์ในเกมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรลำโพงในเกมอ่ะเออนั่นแหละ ไมค์ในเกมเหี้ยอะไรหรอ ผมปิดไปแล้วแต่มันก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนนี่ ผมเป็นเนี่ยเห็นไหมผมเป็นหัวหน้าเลยเห็นไหม ส่วนเขาก็อยู่นี่ครับผมไหนวะนี่นี่นี่เห็นไหมนี่เขายังอยู่นี่ รู้สึกว่าต่อให้ผมปรับมันก็ยังไม่มีคนเข้างั้นผมขอเป็นอย่างนี้แล้วกันอ่ะแต่ก็มีคนเข้าเองแล้วกันนะ ไม่ต้องร้อยผมตรวจละแม่งไม่มีใครเข้าไม่มีใครแบบตรวจอันนี้มาเลยเนี่ย โอ้ย อยากให้คนแบบเข้าแคนผมเยอะๆนะแต่ว่านั่นแหละฮะน้อยน้อยแคนคนเข้าน้อยมากครับทุกคน น้อยแบบนับนับด้วยมือได้เลยทุกคน โอเคมาเราก็มาทำ quest อะไรให้มันเรียบร้อยกันดีกว่าทุกคนคลิปนี้อย่างที่ผมบอกนานๆนะผมนะ แล้วก็เอ่อกรุณาเอ่อช่วยเช็คให้ผมด้วยนะครับว่าเออคลิปมันกระตุกอะไรหรือเปล่าครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ผมเช็คแล้วมันไม่กระตุกมันไปกระตุกตอนที่มันอ่าลงคลิปวิดีโอนะผมนะก็คือลงคลิปใน YouTube นั่นแหละ ก็ช่วยบอกผมทีนะครับว่ามันกระตุก ไหมหรือว่าอะไรไหมนะครับโอเคนะทุกคน ขอทุกคนร่วมแมงร่วมแมงร่วมแมงวะซันร่วมใจหรือเปล่าร่วมแมงพ่อมึงดิเฮียรั่วกูเนี่ยรั่วอะไรเฮีย ร่วมแมงอะไรอะแมงกะพรุนเหรอน้อง เราจะจับแมงกะพรุนไปด้วยกันตุ้ย ปัญญาอ่อนโอ้โหเลื่อนอีกแล้วผมเวลเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนเราอ่ะไม่ต้องรีบก็ได้ในการขึ้นเวลนะทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละถ้าเราขยันน่ะ แค่ว่าไอ้คัมภีร์นั้นนะมันจะเร่งความเร็วของไอ้เวลเฉยๆ ใครที่แบบ อยากไปช้าๆกับน้องๆหรือกับเพื่อนหรืออะไรก็ตามถ้าคุณไม่รีบอะนะคุณก็ไม่ต้องเป็นต้องเซอร์เว้ยแต่ถ้าคุณอยากแบบเออเร่งหน่อยละกันอะไรเนี่ยอยากตามคนอื่นทันก็ซื้อได้ครับแล้วแต่คุณเลย ชีวิตคุณเงินคุณเนี่ยคุณทำได้ทุกอย่างครับเชื่อผม แม้แต่ซื้อกะปี มันก็ทำได้เอองงกันดิอะไรซื้อกะปี <laughs> ไม่ต้องรู้หรอกไอ้เหี้ย โอเคไม่มีตัวตัวไอตัวม่วงนะ เดี๋ยวผมต้องเก็บเพชรละ <coughs> เพชรก็เอามาจากอีเวนต์ต่างๆเช่นพวกนี้เห็นไหมนี่ก็ได้อีกเห็นไหมห้าสิบเพชร แล้วก็ทำ quest เรื่อยๆทุกคน ชิวๆไม่ต้องรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไป อืม เนี่ยมาทำ quest กันต่อทุกคน โอ้ย ช่วงนี้อากาศหนาวก็รอดูแลสุขภาพตัวเองนะครับอากาศหนาวมากเลย กูจะตายเลยในเฮีย โอเค ตรงนี้ก็ต้องรับครับผมนี่ ไอ้ตรงนี้ผมแพ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ทำแบบนี้ทุกวันทุกคนแบบนี้เลยทุกวันนะครับ มี quest อะไรทำให้หมดครับ อย่าให้เหลือ <coughs> มีทั้งเพชร มีทั้งตั๋วแดง อะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะแล้วผมกระป๋องม่วง กระป๋องเหี้ยอะไรก็ตามอะไรเงี้ย เราก็จะได้ตังอีเวนต์พวกนี้นะผมนะ แล้วก็เอาไปอัปเกรดแล้วก็ไป พี พี แต่ตอนนี้ผม พี พี บอไดเด้อเพราะฉะนั้นคุณต้องรอให้ผมได้ราชาทะเลลึกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา พี พี ให้คนดู แล้วผมจะงัดใส่กีกาซาม่าใส่แต่ละคนนะผมนะ ในแต่ละเซิร์ฟนะผมนะ เพราะฉะนั้นทุกคนขอแค่ทุกคนรอเวลาเท่านั้นทุกคน ผมสัญญาทุกคนเลยว่าถ้าผมได้มาผมจะ พี พี นะผมนะ อ๋อลืมเปิดตัวนี้ขอโทษครับ อ่า นี่ผมนี่คือ rune ของเลือดนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เปิด rune ตัวนี้ต่อเพราะว่าผมเปิด rune ของทางด้านดาบแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห แล้วก็เปิด rune ของทางหน้าเพิ่ม damage ทั้งทีมนะผม แล้วก็เปิด rune เกาะด้วย โอ้โห เหลือแค่ rune ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ส่วนสอง rune นี้ไม่จำเป็นก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเปิดแล้วก็เด้งพลังอีกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาเป็น choice สุดท้าย rune ตัวนี้ก็จะคล้ายๆเหมือน rune ดาบนะ แต่ว่าไอ้นี่มันจะเป็นของเก่าไง มันมันแทนมันแทนตัวนี้ไปแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ก็ยังเพิ่มพลังได้ ตัวนี้ก็ เอามาใช้กับช่วงของโบรอสนะครับผมนะ เพิ่มเลือดนะครับผมแถวหน้านะ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ก็เป็น choice สุดท้ายเหมือนกันในการเลือก แต่ว่าที่รู้เอานี้แน่นอนครับ เพราะว่าอันนี้มันจะเพิ่มเลือดทั้งทีมนะผมเนี่ยฝั่งตัวเองทั้งหมดเลยนะครับนี่เพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็จะมีอาจจะมีแจกตัวนี้นะผมนะ เราก็จะได้ไปเปิดกันอีกนะผมนะ เมื่อเปิดได้หนึ่งดาวเราจะเพิ่ม damage ทั้งทีม เอ้ยไม่ใช่ดิ เพิ่ม เอช พี ทั้งทีม สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ บอกแล้วว่า จ้าบเลยนะผมนะ โอเค เรามาดูอันดับพลังกันดีกว่าไหม ก่อนที่เราจะมารับของอะไรเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรให้อัพแล้วนะครับ โอเค น่าจะมีแค่อาวุธละมั้ง อืม อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับผมนะ พลังลบอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนนะครับผมนะ เป็นไงล่ะมึงไอ้เหี้ยสายฟรีสองล้านเลยไอ้เหี้ยภายในระยะเวลา เดือนกว่าๆนะครับผมนะ ก็ถือว่าไปไกลนะผม ถือว่าเยี่ยมเลยนะผมนะ ได้อันดับติดเกือบหนึ่งในร้อยนี่คือเยี่ยมเลยนะผมนะ หนึ่งร้อยสามสิบหกนะผมนะ ผ่านดาวอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะผม เพราะผมอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดดาวอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดด่านเนอะ เพราะฉะนั้นรอกันก่อนนะครับ <coughs> ตัวละครสุดแกร่งก็ยังเป็นทางด้านของโซนิกนะครับผมนะ นินจาของเราผมนะ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับผมนะ พลังลบอยู่ที่ อ่า หกแสนนะผม หกแสนแปดหมื่นนะครับผมนะ อืม ส่วนกิลของเรานะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบแล้วผมนะ อย่างที่ผมบอกครับ เราก็ยังรับสมัครคนเข้ากิลแล้วครับ ตอนนี้ใครที่อยากเข้าก็สามารถพิมพ์มาบอกผมได้ผม เดี๋ยวผมพาเอาไปเข้าเนอะ หวังว่าทุกคนจะอยู่ในเซิร์ฟหกหนึ่งเก้ากับผมนะครับ หวังว่าจะอยู่ด้วยกันเนอะ เพราะว่าผมทำคลิปยาวๆเลย เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวว่าผมจะบิดหายไปไหนนะ ถ้า ถ้าผมบิดนะ ผมผมขอให้ผมโชคร้ายทั้งปี เอาดิ ถ้าผมบิดนะ โชคร้ายทั้งปีเลยไอ้เหี้ยทุกเกม ผมบอกเลยถ้าผมบิดนะ ถ้าผมบิด ถ้าผมบิดปุ๊บ ทุกอย่างจะกลายเป็นโชคร้ายของผมเลย อ่า เอาดิไอ้เหี้ย ผมบอกเลยผมจะอยู่กับทุกคนนะผมในเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งเก้า หกหนึ่งเก้า ครับผมแม่งโคตรเท่เลยครับถ้าภาษาอังกฤษอะนะ แต่ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็ หกหนึ่งเก้านะผมนะ โอเค เดี๋ยวทำ quest กันก่อนเด้อ อ่า ตรงนี้ก็มารับชิ้นส่วนนะครับ ใครที่อยู่ใน clan ผมก็ขอชิ้นส่วนเศษเศษหน่อยครับ แมงน้อยครับ ของน้อยมาก น้ำตาผมไหลเนี่ย ขอโคตรน้อยครับ อ้อใช่ ใครที่จะ add เพื่อนนะครับ ตอนนี้ add เพื่อนได้นะครับ ก่อนหน้านี้เหมือนมีน้องคนหนึ่ง add มาเนอะแต่ว่า add ไม่ติดนะครับ เพราะว่า เอ่อ เพื่อนเต็มนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนอยู่ที่สามสิบห้าคน รับได้อีกนะผมนะ อีกสิบห้าคน เพราะฉะนั้นใครที่จะ add เพื่อนมา add มาได้เลยครับผมนะ ส่วนตัวตัวชื่อก็เป็นอย่างเงี้ยผม ชื่อว่ารอวานโนจีนครับผม ส่วน ไอ ดี เนี่ย หนึ่งศูนย์สามเก้าหกเก้าหนึ่งแปด นะครับผมนะ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ นี่ครับ รูปปกเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอไปรับ อ่า ของก่อน <coughs> รับ รับ รับให้หมดครับผม อย่าลืมนะครับ กิจกรรมอะไรก็ตามครับ รับให้หมดครับ ทำให้หมดด้วยนะฮะ ทำให้หมดเลยครับผมนะ นี่ กิจกรรมนะผม นี่ นี่ แลกให้หมดครับ แลกให้หมดครับ อะไรแลกได้ แลกให้หมดครับ นี่ ผมแลกก่อน อันนี้แลกแค่ห้าอันก็พอครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้มันหมดเนาะ เดี๋ยวสีขาวๆนี่มันหมดนะครับ แต้มขาวเนาะ อ่า อันนี้ซื้อก่อนครับ อันนี้ซื้อต่อครับ ซื้อต่อเลย อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันครับ แต่ก็แล้วแต่คนจะใช้เนาะ ผมเอาอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไว้เก็บไว้ราชาเทลิกนะผม ยู อาร์ นะที่ที่จะมาในอนาคตนะครับ ผมต้องเก็บตัวนี้เยอะๆเพื่อจะอัพเลือดมันนะผมนะ เราเตรียมแผนมาแล้ว ส่วน อ่า แผ่นตัวนี้ก็ต้องเก็บเหมือนกันครับ เพราะว่าเราจะได้ไปอัพของทางด้านของตัวเกมเนาะ โอเค ตอนนี้ก็สิบแปดใบแล้ว เดี๋ยวเรา อ่า ซื้ออีกหนึ่งใบครับผมนะ โอเค ต่อให้เราเก็บไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราก็ยังโดนการันตีนะผมนะ อ้าวไอ้เหี้ยแม่งกูลืมรับนะผม <laughs> ขอโทษครับ ขอโทษ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอัพตัวละครครับ อัพอะไรก็ได้ตัวหนึ่งครับ มันเป็น quest นะ อ่า ผมอัพเป็นราชาด้านฟ้าแล้วกัน อัพตัวหนึ่งนะครับ <coughs> เพื่อความชัวร์ผมแนะนำให้อัพสองตัวนะครับ เหมือนที่ผมทำอยู่ประจำ อัพเป็นตัวนี้กัน ฟูบุกิ โอเค อัพไปสองตัวนะครับ แล้วก็ตีอาวุธครับผม ตีอาวุธแป๊บหนึ่งนะ เอากดผิดกดผิด ตีอาวุธ ตีอะไรก็ได้ครับผม ผมตีไปแล้วเปล่าวะเมื่อกี้อ่ะตีอีกรอบแล้วกันเพราะผมต้องอัพอยู่ดี โอเค แล้วก็เอ่อเมื่อกี้ผมเลื่อนเวลเพราะฉะนั้นอัปเกรดหน่อย อ่า แล้วก็ไปตีอะไรก็ได้ที่ต้องใช้กระป๋องม่วงสามสิบกระป๋องนะครับ ซึ่งผมจะตีเป็นทางด้านของตัวนี้แล้วกัน หรือจะตีเป็นภัยพิบัติก็ได้ครับ อ่า นี่เปิดแล้วผมนะ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ quest แล้วกัน ผมขอทำ quest ก่อน โอเคครับผม ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปนึงขอปิดนี่ก่อน เซิร์ฟจีนมันไม่มีนะ ไอตัวที่มันเพิ่มวินาทีตรงนี้นะครับ มันไม่มีเนาะ โอเค ตอนนี้คลิปได้สิบห้านาทีแล้ว แล้วก็ เอ่อ จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ครับ เพราะว่า quest เราเสร็จแล้วนะครับ แต่เราจะอัพละกันนะ โอเค อัพสักหน่อยครับ อัพสักหน่อย อัพจักหน่อย อัพจักหน่อย <coughs> อัพให้หมดเลยครับผม อันนี้จะอัพได้ก็อัพให้หมดครับ โอเค ประมาณนั้น มีอะไรให้ผมรับอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วนะ โอเค ไม่มีแล้ว งั้นเรารับให้หมดแล้วครับผม มา รับให้หมดเลย งั้นแหละ เห็นไหม เราจะได้ตัวแดงอีกครับผมนะ เออ สามสิบเจ็ดใบแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือพวกแบบเศษๆนะครับ ห้องวิจัย โอเค ห้องวิจัยนี่ กูทำไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
แป๊บนึงนะทุกคนนะ อ้าวแฟนผมโทรมาครับผม โอ้โห เสียงโคตรดังเลย อ่า
อ้าว ประเด็นคือ ลืม ลืมกูลืม โอ้ไอเหี้ย โอ้ ไอเหี้ยเอ้ย กูลืมปิด เออ เอาแบบว่าเล่นสดๆแม่งเลยแล้วกันนะครับ เราแม่งเมื่อกี้มีพีสักุนะขึ้นด้วยไม่รู้มันติดอยู่ในคลิปไหม คือผมตั้งไอ้ ข้อความเป็นเพลงสักุนะนะครับ โอ้โห แม่งจบเลยนะฮะ ไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะคลิปนี้ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ขอโทษแล้วกันนะไม่เป็นไร โอ้ยแฟนกูก็โทรมาถูกจังหวะจริงๆไอ้ โอเคแล้วก็สุ่มตรงนี้ได้อีกครับผมอีกใบหนึ่งนะ กูไปต่อไม่เป็นแล้วเนี่ยโหไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคครับผมก็ quest ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนมีไหม มันมีแหละแต่กูลืมนั่นแหละฮะไอ้เหี้ย เดี๋ยวผม เรามารับของกันก่อนไอสัตว์กูกดผิดไอ้ไม่เย้ โอ้ โหแม่งกูกดผิดนี่กูไปดันกดไอ้ตัววิดพื้นทำไมกูมีแล้วเนี่ย เฮ้ยชีวิตกูไอ้เหี้ยลำบากลำบนลำเบียนลำโบไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอืม นี่นะครับชีวิตของยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็มีแฟนไปด้วยนะครับคุณ คุณต้องทำใจนะครับคุณรู้ตัวไหมครับทุกคนใครที่จะมีแฟนก็ ดูผมตัวอย่างนะครับคุณคิดถูกเลยใช่ไหม <laughs> ที่คุณจะมีเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมีแฟนนะคุณต้องรับเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในคลิปวิดีโอนี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีแฟนก็แล้วก็ทำ YouTube ก็นั่นแหละครับ เตรียมตัวให้ดีนะพวกมึงอะ ไอ้เย้ย ประเด็นคือโทรศัพท์กูมีมีแค่หนึ่งเครื่องไงประเด็นเนี่ยไอ้เหี้ย มันก็เลยได้แค่นี้ทุกคนสมมติถ้ามีงานมีการอะไรเนี่ยมันก็จะแบบนั่นแหละฮะมันก็จะเด้งในเครื่องนี้นะผมนะแต่ไม่เป็นไรนะผมก็จะปิดวิดีโอให้ไงแต่เมื่อกี้กูแบบกูกดแบบนี้แล้วอ่ะเนี่ยกูกดแบบนี้แล้วแต่มันไม่ปิดให้กูอ่ะอ๋อสภาพไอ้เหี้ย ตายแล้วเดี๋ยวผมต้องเช็คคลิปวิดีโอผมแล้วนะว่าเสียงมันมีออกไหมหรือยังไงนะครับโอ้โหแม่ง ไอ้เหี้ยกูรั่วเลยนะผมมามาทำคลิปกันต่อทุกคนมาเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมมันเป็นภาพ flashback นะครับผมนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นเข้าใจนะทุกคน เชี่ยรั่วเลยสัตว์เลย ไอ้เหี้ยโอเคแล้วภาพกระตุกหรืออะไรก็บอกผมด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะอืม โห เหี้ยรั่วเลยนะผมนะผมทำคลิปแบบนี้ประจำนะผมเนี่ยผมบอกครับแล้วก็แฟนผมก็จะโทรมาประจำปกติแฟนไม่โทรมานะเวลาเนี้ย คือกว่าจะโทรมาก็คือเที่ยงนะไอ้เหี้ยวันนี้มันนึกคึกอะไรอยู่ๆเน็ตเน็ตมันเต็มใจให้แบบถูกจังหวะมากเลยครับผมนะตอนผมทำคลิปนะไอ้เหี้ยรั่วเลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับถ้าสมมติว่าคลิปนี้มันมันมันออกมาไม่ดีกระตุกกระตักอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมลบแล้วก็อัพใหม่นะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ผมทำเพื่อคนดูอยู่แล้วนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอมันไม่ดีเนาะ โอเคครับผมนะแล้วก็รับของอะไรเสร็จก่อนครับเดี๋ยวอีกสอง quest ก็ผมอีก quest หนึ่งไม่ต้องทำก็ได้ครับมันเป็น quest เอ่อเก็บเงินนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ quest เอ่อ อี เอ็กซ์ พี นะผมก็ไม่ต้องทำก็ได้มันไม่จำเป็นนะ โอเคไป ทำ quest ให้หมดนะผม มีเฮียอะไรทำให้หมดเลยนะครับ เมื่อก่อนอะผมเคยเล่นเกม One Punch Man แบบว่าทำ quest แบบนี้เนี่ยหน่อยทุกคน ผมพลังลบช้ามาก เพราะผมกระโปกมาผมเล่นไม่เป็นนะทุกคน แต่ตอนนี้ผมเล่นเป็นแล้วไง ผมก็เลยแบบ อื้อหือเก็บ quest ไม่ให้หมดเลยครับ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี แบบเยอะเลยครับผมไอ้ที่คุณเห็นสามสิบ ยี่สิบ น้อยๆอะไรประมาณนั้นคุณอย่าอย่าเพิ่งแบบชะล่าใจเด็ดขาดครับนี่แบบเนี้ยแบบเนี้ยเห็นไหม คือคุณก็ต้องทำอยู่ดีครับผม เพราะมันก็คือ อี เอ็กซ์ พี ไงทุกคนนะ คุณก็ต้องทำอยู่ดี โอเค เรียบร้อยครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ quest หมดแล้วนะ อ่า ดีใจแล้ว เย้ quest หมดแล้ว แล้วก็ไม่รู้เสียงจะเข้าหรือเปล่าตอนคุยกับน้อยนะครับ แหมเฮียกูจะโดนด่าไหมเนี่ย <coughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเข้าไปง้อมันแล้วกันนี่ชิบหายเอ้ย โอเค พลังลบเราก็ให้ดูแล้วครับ อืม มันก็ไม่มีอะไรครับ นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูต่อ ดูอีกนิดนึงอ่ะ เนี่ยก็ขึ้นมานิดนึงครับ จากร้อยสามสิบหกใช่ไหม ตอนนี้ร้อยสามสิบห้านิดนึงครับ นิดนึง อืม โอเค ก็ไม่มีอะไรจะอัปเดตครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือมันมีตัวของโกกิสึ return กลับมาแล้วผมใครจะตามก็ตาม ใครจะไม่เอาก็ แล้วแต่ครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ที่รู้ ถ้าให้ผมแนะนำก็เอาตัวใหม่ดีกว่าครับผมนะ ก็คือเป็นทางด้านของราชาสิริลึกที่มันคล้ายๆเหมือนเออเนี่ยผม ซูเปอร์ดาร์กชายนะ มันก็คล้ายกันเลยนะผมนะ แต่แค่ว่ามันแรงกว่า โหดกว่า และทะลุโล่ของจักรพรรดิเด็กได้แบบชิวๆนะผมนะ อ่า เอาของทางด้านตัวนั้นดีกว่านะครับผมนะ โอเค ก่อนที่ผมจะไปเซิร์ฟจีนย่อเนี่ย ก็แนะนำ clan แล้วกัน ใครที่จะเข้า clan นี้ผม ยู ไอ ดี ตามนี้ผม หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเก้านะผมนะ เผื่อแบบผมเปลี่ยนชื่อนะ เพราะฉะนั้น มาเข้ามาได้เลยนะผมนะ ผมรอต้อนรับทุกคนอยู่นะ โอเค ไปเซิร์ฟจีนย่อกันดีกว่าทุกคน ไป let's go come on dude โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูอันดับพลังอะไรต่างๆนะ ผมก็ขอรีวิวนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ตัวละครก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวที่ return กลับมาก็เป็นทางด้านของ เอ่อ <coughs> อันนี้ครับผมนะ อะไรมันชื่ออะไรนะ อ่า ซอมบี้แมนนะครับผมนะ ซอมบี้แมน ยู อาร์ นะผมนะ ที่จะ return กลับมา แล้วก็ตัวดำผมก็ได้เซิร์ฟไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะ ตอนแรกก็แปดสิบแปดใบนะผมนะ ตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ใบแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะ โอเค อัปเดตแค่นี้ด้วยกัน เออ แล้วก็อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่า rune นะผมนะ ผมอัปเดตไปเยอะมากผม ผมนั่นทำ rune นี้ก่อนนะทุกคน ตอนนั้นผมรีบนะ ก็เลยลืมดูนะผม แต่ไม่เป็นไรครับผม <coughs> rune ตัวนี้ก็จะทำเสร็จแล้วนะขาดแค่ เอ่อ สายของฮีโร่แล้วผมนะ เราก็จะได้เปิด rune ของทางด้านของตัวนี้เรียบร้อยผม rune ดาบแดงนะครับทุย rune ดาบแดงครับ เมื่อกี้ดาบเคี้ยเลยเหรอ <laughs> เฮียกู กูได้เคี้ยมาก ไอ้เหี้ยน้อย มึงต้องจ่ายกูมาสิบบาทเลยนะมึงทำให้กูรวนอย่างเงี้ย โอเคเราต้องไปดูอันดับพลังกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้อันดับพลังของผมอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับผมนะ ก็ผมแซง อ่ารุ่นพี่สองคนเรียบร้อยแล้วครับแต่รุ่นพี่สองคนเหมือนจะเลิกเล่นอีกแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยมีแต่คนทิ้งกูอะเซิร์ฟเวอร์นี้มันมีคนเล่นน้อยจริงๆนะทุกคนแทบจะไม่ค่อยได้ดันพลังกันเลย ไอ้เหี้ยเออ <laughs> กูอยากร้องไห้เลยเนี่ยแม่งตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกทุกคนนะถ้ายินเสียงอะไรดังๆก็ขออภัยด้วยนะฮะ ส่วนผ่านด่านนะผมอยู่อันดับที่สิบสี่ครับผมนะหนึ่งพันยี่สิบสองดาวเหมือนเดิมนะผมนะ แล้วทางด้านของตัวละครนะตอนนี้เพิ่มมาแล้วผมนะอยู่อันดับที่สิบสามผมนะไปทางด้านของเด็ก ยู อาร์ นะผม ส่วนกิวก็จะเป็นกิวของพี่จีนนะครับอันดับหนึ่งตลอดกาลในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะผมนะโอเค โอเคการรีวิวก็มีอยู่แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปเช็คคลิปนะครับว่าเสียงมันหลุดไหมถ้าเสียงหลุดผมก็ต้อง ตัดออกนะผมนะแต่ไม่เป็นไรครับผมอย่างที่ผมบอกคลิปผมเลียวนะแต่ก็ต้องดูเหมือนกัน โอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวของผมเวลาผมลงคลิปนะครับผมนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ขอตัวไปแดกข้าวก่อนนะครับบ๊ายบายไม่ไหวแล้วหิว